เปิดแล้ว Mental Kids สาขาบุรีรัมย์ Mental Kids ศูนย์พัฒนาเด็กแบบองค์รวม ที่พร้อมเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้ลูกหลานของคุณ เพราะรอยยิ้มของลูกคือความสุขของเรา ทุกพื้นที่ในศูนย์ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นและเสริมสร้างพัฒนาการอย่างปลอดภัยและสนุกสนาน ด้วยหลักสูตรที่ได้รับมาตรฐาน และการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เราพร้อมเติมเต็มศักยภาพของเด็กๆในทุกๆด้าน ในวัน Grand Opening ของเรา เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดี และแขกคนสำคัญมากมาย ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้ ทางสถาบันได้นิมนต์พระอาจารย์ที่เคารพนับถือ มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป และอำนวยพรให้การเริ่มต้นครั้งนี้เต็มไปด้วยความราบรื่นตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจ Mental Kids มาสร้างอนาคตที่สดใสให้ลูกหลานของคุณพร้อมกันนะคะ